ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่ผมเหมือนเดิมตอนตามเองนะครับแล้วก็กลับมาในเกม Call of Duty Mobile เองนะครับผม ก็ทุกคนก็น่าจะเห็นปืนที่ผมถือแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการแต่งปืน AK-117 เองนะผมเป็นปืนที่แบบเขายอดฮิตกันมากทุกคนแบบ ช่วงแรกๆตอนที่เกมเปิดเนี่ยเป็นปืนที่แบบโอ้โหสุดยอดประเสริฐศรีจัดๆอะทุกคนแต่ว่าช่วงเนี้ยมันมีพวกปืนเขาเรียกอะไรโฮเกอร์ M9 พวกปืนต่างๆนานาที่แบบติด meta ช่วงเนี้ยเลย เลยแบบปืน AK-117 เนี่ยทุกคนเลยมันไม่ค่อยเด่นในด้านยิงระยะใกล้นะครับผมเมื่อก่อนแบบมันเด่นในการยิงใกล้มากผมก็คือลูดหายลูดหายทุกคนแต่ตอนเนี้ยมีพวกปืน M9 เข้ามาเนี่ยเลยปืน117เนี่ยมันเลยแบบไม่ค่อยเด่นในระยะใกล้แต่ไปเด่นในระยะกลางแทนนะผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาบอกของแต่งให้ทุกคนดูนะครับผม ทุกคนอยากเห็นของแต่งปืนของผมหรือยังถ้าอยากเห็นแล้วผมขอคนละ1ไลค์นะผมแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกัน มาทุกคนแล้วก็มาดูหน้า loadout ปืนผมกันเลยนะครับผมนี่เลย skin ที่ผมใช้นะครับนี่เป็น skin จาก Battle Pass นะผมบอกเลยว่า skin นี้สุดหล่อเท่ทุกคน อันแรกผมใช้เป็นตัวนี้เลยนะผม MIP Extended Light Barrel นะผมก็ที่ผมเน้นเนี่ยทุกคนผมจะเน้นยิงในระยะกลางเป็นส่วนใหญ่นะเพราะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะผมว่าระยะใกล้เนี่ยมันสู้ปืนอื่นยากเลยเราต้องไปเน้นในระยะไกลและกลางนะผมก็มีให้เปลี่ยนอยู่2แบบคือใครจะใส่ตัวMIP Extended Light Barrel ก็ได้หรือจะใส่เป็นตัว OWC Marksman ก็ได้นะผมเพื่อแบบยิงไกลดีๆนะผม ต่อไปนะผมก็คือตัว Red Dot Sight นะครับใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะผมถ้าไม่ใส่ก็ใส่เป็นตัว Monotic ก็ได้นะผมหรือไม่ก็ใครที่ยังคุมแรงดีดปืนเนี่ยกระบอกเนี้ยยากทุกคนก็ใส่เป็นตัว grip เพิ่มความแม่นยำตัวนี้ก็ได้นะผม ต่อไปคือตัวไม่ติดพานท้ายเองนะครับเพื่อความคล่องตัวในเวลาแบบเราวิ่งอ่ะทุกคนเพื่อแบบวิ่งไวๆหน่อยแบบเวลาจู๊กอะไรพวกเนี้ยโดน M9 ยิงหลังมาเราจะหนีเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ถือแบบปืนวิ่งก็ได้ทุกคนแบบให้ไวๆหน่อยเลยใส่เป็นตัวนี้มานะครับผมต่อไปคือตัว OWC Laser นะครับผมเพื่อแบบเพิ่มความแม่นยำอีกแล้วนะทุกคนต่อไปคือ40 ราว Extended Mag นะผมใครจะใส่แบบ48ก็ได้นะผมแต่48เนี่ยมันจะ ซูมช้าขึ้นแล้วก็ ความเร็วเคลื่อนที่ลบลงไปนะผมก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดู gameplay ของผมกันเลยดีกว่านะทุกคนก็ไปกัน มาทุกคนแล้วก็เข้าในเกมกันแล้วนะครับผมก็ได้เป็นด่านเลนเอนะครับผมมาพร้อม ร่างกายนกการปะทะ เอาเธอไม้ไปก่อนตามด้วยแก๊สไปเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอไปดักคนตรงนี้แป๊บมาดิ มาดิ ไม่มาลงเอ้ยนี่ไงแวบๆไปไหนแล้วขึ้นห้องเอาตายไปดิมาอีกไหมมาอีกไหมไม่มีนะไม่มีนะโล่งโล่งจัดๆเอ้ยนี่ไงชาร์จเหรอชาร์จก็ตายไปแป๊บนึงรีเลือดก่อนยิงทะลุโอ้โห โดนด้วยโอ้โหโคตรตึงอะครับ เกินไปไหมเค117โอ้โหตายเลย โดนปืนสามลูกระยะใกล้ทุกคนคือแบบ ปืนเนี้ยมันดำเอ้ยมันอัตราลั่นสูงก็จริงนะทุกคนไอ AK-117 น่ะ AK-117 ได้ทุกคนแต่ว่ามันแบบ damage มันเบานะทุกคน คือแบบแนะนำให้ยิงระยะกลางแบบสู้พวกปืนกลางๆพอได้นะทุกคนแต่ใกล้น่ะสู้พวกปืน SMG นี่ยากนะโอ้โดนยิงหลัง M3 เป็นอะไรกับผมเนี่ยยิงผมอย่างเดียวเลยฮัลโหล จะมาทางไหนเดี๋ยวแป๊บนึง ผมว่าผมวิ่งกลางดีกว่า น่าจะไม่มีคนหรอกใช่ไหม มา ปึ๊บ โล่งจัด โอ้โห โล่งเกินไปไหมเอ้ยนี่ไงโดดมาก็ตายไปดิกลางอากาศปะ เกินไปนะเอาเธอไม้ไปก่อนตามด้วยโอ้โห Predator ลงเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ต่อหน้าต่อตาเลยอะโอ้โหอะไรครับเนี่ยเอ้ยมาเหรอสองตัวโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงรีเลือดก่อนใจเย็นๆนะรีเลือดก่อนตายไปดิโอ้โหหลังเข้าโอ้โหอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนไปเบียงโอเคสวยเพื่อน กำลังไปกำลังไปกำลังไปโอ้โหทำไมคิวแล้วโดนเต็มท้องฟ้าเลยเอาเธอไม้ไปก่อน มาดิ โล่งโล่ง อะไรวะ อยู่ไหนหมดเนี่ยทำไมเพื่อนตายในบีมาเหรอ ไหนวะเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงผมขึ้นตรงนี้เลยขึ้นเค้กเลยเฮ้ยแวบๆโอ้เดี๋ยวข้างก็มาเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า เอาดิเอาดิตายไปหนึ่งมีอีกตัวมันไม่ใช่ตัวเดียวกันเมื่อกี้เอาดิตายไปดิเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหกี่ตัวโอ้โห เก็บสามโอ้ตึงไปเป้าต้นตาโอ้โหเกินไปนะไอเค117นะเนี่ยมา เปิดสเปโร่มาแล้วเอาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหกี่ตัวเนี่ย เฮ้ยไอตัวโอ้โห อัดเต็มขนาดนั้นทำไมมันไม่โดนโอ้โห ดับมันต้องโดนสกิดสักนิดก็ยังดีอันนี้คือดับ damage ไม่ขึ้นเลยทุกคนเกินไปเปล่าโอ้โหตายหนึ่งลาดเก่งว่ะต้นตา มาดิอยู่ไหนปึ๊บ โล่งโล่งกว่านี้มีอีกไหม เกินไปนะปึ๊บแป๊บนึงใจเย็นๆเอ้ยมาโอ้โหกระสุนหมดก่อนแป๊บนึง reload ก่อนโอ้ไม่ทันดูร้านไปก่อน ถ้าไม่กี้กระสุนไม่หมดนะบอกเลยตายแน่ตัวนั้นอ่ะ จะมาทางไหน เฮ้ยอยู่ไหนวะ โล่งเกินไปไหมเอาเธอไม้ดักมาก่อนโอ้เขาไปซีหมดแล้วเหรอเอาแกไปด้วย เดี๋ยวผมดักทางนี้ก่อนเผื่อมาเกิดอะทุกคน เฮ้ยไม่มาว่ะยังชอบเลยไปซีก็ได้วะมาดิโอ้โหก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับผมกับสกอร์ 75-52 นะทุกคนเอ้ยได้อยู่ เอาเรื่องอยู่ต้นซ่าโอ้โหเกินไปมาต่อโหมาโหล่อไป13 คิวแล้วทุกคนเกินไป มาพร้อมแป๊บหนึ่งนะเอาแก๊สไปก่อนดีกว่าทางเนี้ยเอาไป ตามด้วยเธอไม้ไป ต้องซ้ำอุ้ยโดนว่ะโดนเจ็บด้วย ไม่ตายโดน assist ไปก่อนโอ้โหจะตายที่หาอะไรเมื่อกี้เอ้ยไปไหน จะไปไหน เขาล็อกไหมเนี่ยเอ้ยนี่ไงโอ้โหเหมือนรู้ว่า มีอยู่2คนอะเหมือนรู้ว่าผมจะเดินมาทางเนี้ยทุกคนโอ้โห เกินไปนะ โอ้โหเหมือนรู้อะ เออใจเย็นใจเย็นโอ้โห2ตัวใครจะรอดฮะใครจะรอดโอ้โหมา2ตัวอย่างนั้น เกินไปโคตรเยอะอะทุกคน แล้วมาทั้งลูกซองมาทั้ง chopper บ้าไปแล้ว <laughs> มาดิ มาเปล่า ไปไหนแล้วอะเมื่อกี้เขาเดินเธอไม้ผมอยู่อะโอ้ธนูด้วยตายไปดิเดี๋ยวแป๊บนึง reload ก่อนใจเย็นๆสวยเพื่อไดบีละเอาแก๊สไป มาเปล่าอุ้ยกลางโอ้โห2ตัวตายได้ตัวเดียวอ่ะทุกคนโอ้โห chopper ซะด้วยเกินไปนะโดน chopper ยิงว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มีเส้นกระสุนมา ไหนวะเอาดีดูจังหวะนี้อย่างตึงแป๊บนึงปล่อยนาปลาก่อน โอเคปล่อยไปละ มาดิจะเข้าก็ เข้ายากบอกเลยนาปลามีนาปลาไว้ขนาดเนี้ยเอ้ยมาไงเนี่ยโอ้โหไม่ตายด้วยแป๊บนึง โอ้ นอนอย่างงี้เกินไปโอ้โหนอนอย่างนั้นนอนดักอ่ะเหมือนรู้ว่าผมจะขึ้นตามมาโอ้โหตายแล้วตัวเดิมเลย เหมือนรู้ว่าผมจะขึ้นมาทุกคน เดี๋ยววันหนึ่งนะขอรถแดงก่อน <laughs> เอ้ยนี่ไงโอ้โหคนละตัวด้วยตายเลยโดน M9 โอ้โห อะไรครับเนี่ยเพื่อนยึดบ้านเพื่อนยึด A เลยละ ต่อไปก็ต้องเอา B ละสินะ เพื่อนฝากเข้าหน่อย เฮ้ยโอ้โห กดย่อทุกคนเขาไม่สไลด์ให้ผมอ่ะย่อเฉยโอ้ข้างเข้าโอ้ หน้าหรือหลังก็ดีวะเนี่ยโอ้แป๊บนึงตายเลย เจ้าหน้าหรือหลังก่อน โอ้โหอะไรครับเนี่ย ไม่รู้จะเอาทางไหนก่อนละเมื่อกี้ มาเปิดสเปโร่ละ เอาดีหนึ่งเปี้ยง มาไหม เดี๋ยวเอจะโดนยึด เอาอีกสักเปี้ยงอีกสักเปี้ยงไปโอ้วันหนึ่งจะตายจะตายจะตายด้วย ไอ้สเปโร่ตัวเองเนี่ยถ้าอาจโดนตีกำแพงนี่คือผมตายแล้วแหละ ไม่เขาเกิดไหนแล้วอ่ะเอ้าไปไหนหมดแล้วนี่ไงโอ้โหเกือบวีโทมาแล้วด้วยแป๊บนึง ยัดธนูไว้หมดก่อนเปิดวีโทละ เอาดี โอ้แป๊บนึงใจเย็นใจเย็นโอ้โหเขาไปซีว่ะ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวยิงกดซีก่อนเดี๋ยวซีเสียไม่ได้ไม่ได้โอเอด้วยเอาเอด้วยเอด้วยเกือบไปละนิดเดียวโอ้โห นี่แบบ พังด้วยโอ้โหพังอย่างไวทุกคนเห็นไหมทุกคนการที่เราจะเอา117เนี่ยมาวิ่งยิงระยะใกล้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคนแบบ มันสู้เพราะปืน M9 ยากทุกคนแต่ระยะกลางเนี่ยสู้ง่ายมากเลยนะครับผมโอ้โหนั่นไงตายเลยโดนเพราะปืนลูกนะทุกคนแบบระยะใกล้แบบสู้เขายากมากนะผมแต่ระยะกลางเนี่ยกลางถึงใกล้เนี่ยเราสามารถสู้ปืนพวกเนี้ยได้ง่ายนะทุกคน เนี่ยตายโอ้โหไม่ตายนิดเดียวโหช็อปเปอร์นิดเดียวจริงๆอ่ะโหอะไรครับเนี่ยเอ้ยแวบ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 ไปไหนตายไปดิเห็นไหมทุกคนขนาดเขาโผล่แต่หัวเนี่ยเพราะ AK-117 อ่ะ มันมีความนิ่งของมันเองอยู่แล้วนะผมแบบคุมน้อยมากโหตายอีกแล้วคือแบบเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้ผมก็โดน MX9 รูดอีกแล้ว โอ้โหมายันบ้าละ MX9 เกินไปนะ เดี๋ยวเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหตกใจจะโดนทั้ง A ทั้ง C โอ้ย A A A เพื่อนอยู่ A ไหมเนี่ยโอ้โหกี่ตัวเนี่ยตายหนึ่งโอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาเธอมาไว้ก่อนแป๊บโอ้โห ตายจนได้ อะไรครับเนี่ยโอ้โหตามมาอีกเนาะไม่มีความเกรงกลัวเธอไหมเลย โอ้โหไปไหน ถ้าเกมไม่ตัดนะตัวนี้ตายแน่ ก็จบเกมที่เรียบร้อยนะผมก็สกอร์150ต่อ134นะครับผม สุดจัด ปึ๊บไอตัวนี้ใช่ไหมไอตัวนี้เลยดูดิไม่มีความเกรงกลัวเธอไหมเลยเหมือนเป็นแบบของเล่นอ่ะโห เกินไป ไปดูสกอร์แล้วคิวผมกันดีกว่านะผมได้แต้มทั้งหมด 3,802 นะทุกคน เอาเรื่องจัด เต้นโชว์เต้นโชว์ปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บผมก็บวกไปทั้งหมดเท่าไหร่บวก30นะทุกคน ไปผมก็ได้คิวหมด24คิวโอ้โหตึงเกิน ก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปของผมพาหน่อยนะครับเป็นไงทุกคน AK-117 เนี่ยระยะกลางคือแบบสุดเวอร์ทุกคนโคตรเวอร์แต่ว่าระยะใกล้เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะทุกคนโดนพวก M9 ลูนะทุกคนแบบสู้ยากมากระยะใกล้เพราะว่าปืนมันลั่นไวก็จริงแต่ damage มันแบบยิงช้าโดนแบบโดนตัวทุกคนช้ากว่าพวก M9 M9 แบบลูกแป๊บๆหายแป๊บๆหายแต่117เนี่ย มันลั่นช้ากว่านะทุกคนเลยแบบสู้ยากกว่านิดหน่อยนะแล้วก็ damage ก็น้อยกว่าด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมครับบ๊ายบาย
バットメイドイ。
วิว
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got.